สหวิทยาเขตหอไตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประกอบไปด้วย2อำเภอ คือ อำเภอกุดข้าวปุ้น กุดข้าวปุ้น เมืองอู่ข้าว พระเจ้าใหญ่ขุมคำ งามล้ำผ้าทอ บ้านก่อปอถัก ภูขามงามนัก ประชารักสามัคคี อำเภอตระการพืชผล ตระการเมืองข้าวหอม พร่ำพร้อมวัฒนธรรม งามล้ำหอไตร พระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเธาว์ ถิ่นเก่าบ้านคุลุ เชิดชูพุทธศาสตร์ อุดมชาติด้วยพืชผล มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 6 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 240 หมู่ 1 ถนนกุดข้าวปุ้นม่วงเดียด ตำบลข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2516 บนพื้นที่รวม 111 ไร่ มีนักเรียนจำนวน 873 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 52 คน อัตลักษณ์โรงเรียน ทักทาย ยิ้มง่าย ไหว้สวย ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมเกียรติ สมคิด ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การประกวดนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน CIP โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การนำผลการประเมินโอเน็ตไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนขุมคำวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 38 หมู่ที่ 13 บ้านดงตาหวาน ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2540 บนเนื้อที่ 50 ไร่ มีจำนวนนักเรียน 251 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 24 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิจิตร ชัยยัน ผู้อำนวยการโรงเรียนขุมคำวิทยาคาร ผลงานดีเด่น ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการรับรองมาตรฐานและคุณภาพการศึกษาในระดับดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน ได้รับรางวัลการประกวดคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ในปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 โรงเรียนโนนกุงวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านโนนกุง ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 บนเนื้อที่ 34 ไร่ มีจำนวนนักเรียน 632 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 39 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายคารมช่วยสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนกุงวิทยาคม ผลงานดีเด่น รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น การตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสมศ.และมีผลการประเมินรอบ 4 โดยภาพรวม อยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน ปี 2564 รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ระดับ SCQA ปีการศึกษา 2564 รางวัลระดับเหรียญทอง เรื่อง N2KW Trust Model ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2565 ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนเกษมศรีมาวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 10 หมู่ 9 ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีจำนวนนักเรียน 387 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 32 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางกมลพันธ์วีรชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนเกษมศรีมาวิทยาคาร ผลงานดีเด่น รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชน จังหวัดอุบลราชธานี รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ประจำปี 2565 รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับมัธยมศึกษา การประกวดสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการระดับเหรียญทอง โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนสะพือวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 100 บ้านสะพือ หมู่ที่ 8 ตำบลสะพือ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2519 จำนวนนักเรียน 376 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 27 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ว่าที่ร้อยเอกสมชายสุดชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนสะพือวิทยาคาร ผลงานดีเด่น ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้รับการรับรองผลการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ 1 ดาว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงการยุวชนประกันภัย ประจำปี 2565 รูปแบบเพลงจากสำนักงานคปภ.จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนากระบวนการรับรองมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม จากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน เป็นสถาบันการศึกษาที่ให้การสนับสนุนการประกวดเรียงความเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปี 2565 เรื่อง แม่ของแผ่นดิน พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากสำนักงานวุฒิอาสาธนาคารสมอง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนระดับดีเด่น การคัดเลือกผลงาน นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice การนำผลการประเมิน O-NET ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดผลประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ตั้งอยู่เลขที่ 137 หมู่ 6 ตำบลคุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 มีนักเรียนจำนวน 3,154 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 199 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิเชียรแสงสี ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ผลงานดีเด่น ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ การประกวดคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลโรงเรียนที่ยกระดับคุณภาพโรงเรียนสพฐ.ระดับ 1 ดาว ได้รับการคัดเลือกสถานศึกษา รางวัลชมเชย IQA Award โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ประจำปีการศึกษา 2564 สถานศึกษาการจัดการศึกษาทั่วไป ได้รับรางวัลคุณภาพ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมาตรฐานสากล OBEC QA